แล้วครับ เรือหลุด ติดต่อครับ ลากไปติดต่อแล้วเรือหลุดไปนู่น ลมมันแรงปลายังอยู่ครับนี่ ลากยาวเลย ตอนนี้นะครับมันติดต่ออยู่มันพาไปติดต่อไม่รู้ปลายังอยู่เปล่านะฮะและเรือ ลมแรงไม่ได้ผูกไว้ลอยไปชายฝั่ง เดี๋ยวจะว่ายน้ำไปเอาเรือนะครับแล้วเดี๋ยว จะ ไปลองดูกันเผื่อปลายังอยู่ แต่ปลาตัวใหญ่แน่ครับผมเล่นแล้วนิ้วพองเลย เดี๋ยวไปเนี่ยยังอยู่ปลายังอยู่ครับผม ออกมา ไม่ออก เดี๋ยวต้องว่ายน้ำไปเอาเรือก่อนนะครับ โอเค มาแล้ว ใส่ออกมาแล้ว โอ้ นี่นะครับผม โคตรใหญ่เลย ใส่ประมาณสัก12 13 โล13 โลต้องได้12 13เนี่ย มันตุบเลย โอ้โห เรียกว่าจะไม่ได้แล้วนะว่ายน้ำไปเอาเรือมา โอ้ยแล้วพายเรือไปมาฝนลมด้วย โอ้โหยังใหญ่เลยครับนี่ โอ้เรือหลุดอีกอะ โอเค ยังเหนื่อยเลยมันด้วยครับ12ต้องมีครับผมอ้วนปักเลย12 โลต้องมีขั้นต่ำนะ โหยังใหญ่อะดูดิ โอ้ ไอ้เหี้ย เอาต่อเดิมอีกแล้ว สายเล็กก็20 ปอนด์ หยิบสายเล็กครับ20 ปอนด์ ไปต่อเดิมเลย ออกมา ไม่ได้เอาแว่นมาครับมองไม่ค่อยเห็น ตัวนี้กินสายเล็กนะฮะกินสาย20 ปอนด์นะครับผม เดี๋ยวเลี้ยงไปเรื่อยๆนะเลี้ยงไปเรื่อยๆมันพยายามวิ่งเข้าต่ออยู่นะครับ เราค่อยๆไล่ไปนะ ไม่รู้ว่าจะสายใหญ่เท่าตัวเมื่อกี้หรือเปล่านะครับผม จริงๆก็มีเรือนะครับแต่ว่า ยังไม่อยากลงนะครับ อยู่คนเดียว ลงไปมันก็ลำบากครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่มาก่อนนะค่อยๆตะล่อมไปเรื่อยๆครับ เป็นตัวที่สองนะครับผม ก็ตะล่อมมานะครับ ใกล้มาแล้วนะครับ วันนี้แล้วนะ คนเดียว อยู่คนเดียวนะครับผมกินสาย20 ปอนด์นะครับ ในที่สุดเราก็ตะล่อมขึ้นมาได้นะครับผม กินคาโลมิตปี1997นะครับ เราเป็นโบแดงนะครับผมสาย20 ปอนด์นะเป็นสายเล็กนะฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับผมไซส์สักประมาณ10ต้นๆนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ โอ้ย12 10 13นะครับ นี่นะประมาณ13ได้อุ้ย13อยู่ป่ะอุ้ย ไม่น่าอยู่นะ 14ต้องมีแหละครับเนี่ย โหดูเทียบดิดูมือผมนี่ เนี่ย จับหางแทบไม่มิดอะ <laughs> มือผมเล็กไปเลย เหนื่อยครับเหนื่อย มันร้อนอากาศมันร้อน อ้วนตุ๊บเลยนะครับ โอเค แต้ม2ครับผม สายก็เท่าเดิมเลย13 14นี่ครับ กินสาย20 ปอนด์ครับตะล่อมมาเรื่อยๆนะครับตะล่อมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ในสุดเขาก็มาหาเรานะฮะ13นะครับต้องได้นะหนักตึงเลยอ้วนมากครับนี่ กินสายเล็กด้วย โอ้หนักมากเลยครับผม โอเคเดี๋ยวมารอชมกันนะครับชมกันต่อนะวันนี้จะเป็นอย่างไรอีกนะฮะ จะมีมาอีกไหมนะฮะเดี๋ยวมารอดูกันนะฮะ
ช้างเนี่ยตัวน่ารัก น่ารักดี ตัวน่า
เฮ้ย ใครวะของพี่เนี่ย เอาเลยสิมาสิมาสิ เอาแล้ว
เอ้ยทำไมมันหวานจังอะ
เอา
มากบ เฮ้ย
เฮ้ย ขาดกันเหรอตามเปล่า
ไม่ขาดหรอกนะ จะปลาไหม
อยู่ใต้อยู่ใต้
เบาหวิวเลย
อย่าบอกนะหลุด
ใช่เออ
เฮ้ย
มันตึกแล้วเนาะ
ก็วัดโดนแล้ว
โอ้
โอ้โห
ย อีกแล้ว ไอ้เหี้ยมาไม่ถึงสักทีเฮ้ย
ขาด
โอ
หลุดเบ็ด
้
ยกพัวไปเลย <laughs> ก็นี่จะเป็น ถังใส่เหยื่อตกปลานะครับผมถ้าสนใจก็เดี๋ยวเข้าไปที่ Facebook ผมนะครับ เป็นใบใหญ่นะมีฝาจริงๆมันจะมีสายรัดเป็นเข็มขัดรัดตรงนี้ จะมีเข็มขัดรัดด้วยนะแต่ผมไม่ได้เอาลงมาเอาไว้บนรถนะครับเป็นเข็มขัดรัดเลย ฝามันจะสนิทมากนะฮะสามารถนั่งได้นะ นั่งได้เหยียบได้วางของร้อนได้อะไรได้ถังมันหนักประมาณ3โลนะ ทำเป็นถังใบใหญ่ ก็กว้าง52เซนสูง35นะใบใหญ่เลย ผสมเหยื่อทีได้หลายสิบกิโลนะครับ30-40โลก็สับผสมเข้าไปได้นะฮะ สำหรับเหยื่อทริปนี้ก็รำระเบิดเช่นเคยนะฮะรำระเบิดกับสูตร2คนชอบเยอะนะครับ ส่วนใบนี้นะเป็นใบเล็ก เอาไว้ใส่น้ำใส่โฟมอะไรเงี้ยครับเนี่ย อันนี้30เซนคูณ25นะมีฝาด้วยมีฝา เป็นถังสีฟ้าใบเล็กนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าไงสนใจนะครับก็เข้าไปที่ Facebook ผมละกันเดี๋ยวทิ้ง Facebook ให้นะครับผมฝากไว้ด้วยละกันนะครับ ก็สำหรับ EP ที่2อ่างมวกเหล็กนะครับก็ตอนนี้ กลับแล้วนะครับเก็บของกลับนะครับผม ด้านหลังก็ประมาณนี้นะ เดิน ขนของขึ้นลงหน่อยนะฮะ <laughs> ก็ฝากตะลอนทัวร์ฟิชชิ่งไปด้วยนะครับผมกลับมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น EP 2ของอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ เหนื่อยเลย เดี๋ยว คลิปหน้าครับผมมาเจอกันใหม่มาลุ้นกันว่า จะมีปลาให้ดูแล้วก็จะไปที่ไหนกันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็รับชมกันนะครับผม